สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon Crystal นะครับผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้ตะลุย Ruin of Alph นะครับผมซึ่งเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยฮะคือเพลงมันหลอนมากอะโอ้โหนึกว่าล่าท้าผีเลยตอนนั้นนะนะแล้วก็เราเดินทางมาถึงเมืองใหม่นะเมือง Azalea Town นะผมแล้วเราก็ นะได้มาสำรวจนะแล้วก็เจอแบบไอ้พวกบุคคลแบบยังไงชุดดำแบบนี้นะแล้วก็เรารู้ว่าลงลงยิมโดนขวางอยู่นะเพราะฉะนั้นมาวันนี้เรามาลุยต่อกันเลยนะครับผม เออเดี๋ยวแป๊บนึงผมเข้ามาทำไมผมอ่านป้ายก่อนดีกว่า Kurt House อ่ะผมลองเข้าไปดูแล้วกันนะ ซิคุยคนนี้ดิ หืม เธอเป็นใครอ่ะอ๋อผมผมเข้ามาในบ้านโดยไม่เคาะประตูอะไรเลยผมเดินเข้ามาเลยไง จีโน่ใช่ไหม นายเออนายอยากให้ฉันทำบอลโปเกบอลใช่ไหมหรือไง ขอโทษด้วยนะแต่ว่า เอาว่าอันนั้นต้องไว้ที่หลัง นายรู้จักแก๊งร็อกเก็ตหรือเปล่าอะแก๊งร็อกเก็ตเหรอ เราเพิ่งอ่าในจำได้ผมเล่นภาค Fire Red ไปแล้วไอ้แก๊งร็อกเก็ตมันโดนมันโดนเรดอ่าทำลายไปแล้วนี่ใช่ป่ะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง แก๊งร็อกเก็ตคืออ่าพวกแก๊งชั่วร้ายที่ใช้โปเกมอนเพื่อ อ่า ใช้ในงานสกปรกของเขาก็คือแบบพวกปล้นอะไรพวกเนี้ยเท่าที่รู้ พวกจริงๆแล้วพวกเขาอ่ะน่าจะโดนอ่าทำลายไปแล้วเมื่อเอ้ย ถูกอ่าทำลายเมื่อสามปีที่แล้วไปแล้วแก๊งเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ที่บ่อ ตัดหาง Slowpoke ตัดหางยาดงเพื่อเอาไปขาย เพราะฉะนั้นฉันจะสั่งสอนพวกมันให้เจ็บปวดที่สั่งสอนมันอย่าให้สะสมไปเลย อดทนอดทนไว้ก่อนนะยาดงเคิร์ดคนเก่านี่กำลังไปหา ฟุบแล้วเขาก็วิ่งไปเลยแล้วคนนี้ใครอะลูกสาวลูกลูกสาวเขาปะ โอ้ไม่ใช่ลูกสาวนั่นเป็นหลานเขาบอกเขาบอกว่าคุณปู่ไปแล้วหนูเหงามากเลยเดี๋ยวพี่มาเล่นกับหนูก็ได้แต่ก่อนอื่นนะเรามาดูกันก่อน อ่าไอ้นี่ยังขวางยิมอยู่ ผมคุยกับเขาแล้วเขาวิ่งไปไหนสงสัยเขาวิ่งไปที่อะไรนะบ่อยาดงเออเดี๋ยวทุกคนผมโชว์ทีมก่อนตอนนี้ นะตอนนี้เรามีอยู่สี่ตัวนะแล้วก็ไข่อีกหนึ่งฟองนะผมไม่รู้นะว่าไข่จะฟักตอนไหนมัน มันค้างอยู่ในช่องผมมาหลาย อี พี แล้วแล้วก็อ่านี่ไอคนที่ขวางบ่อตรงนี้หายไปแล้ว Slowpoke Well หรือว่ายาบ่อยาดงนะโอเคดูเหมือนว่าผมต้องลงไปนะ มาไหนดูซิ อ่า Slowpoke Well ไหนดูซิผมเอาตัวไหนนำหน้าเอาตัวเดียวที่เลเวลเยอะๆควิลาวา ไหนดูซิคุยคนนี้ดิ เคิร์ดบอกนี่จิโน่ ไอกาดไอกาดพวกนั้นหายไปหลังจากฉันตะโกนใส่เขาเออมันต้องตะ บางบางบางคนนี่คือแบบว่ากลัวเสียงกลางไงเข้าใจปะ แต่ว่าฉันก็ลงมันที่บ่อนี้ ฉันตกลงมา ฉัน ฉันร่วงลงมาและหลังฉันลงพื้นอ่ะ แสดงว่าหลังเดาะ <laughs> หลังเดาะจนขยับไม่ได้ เวรกรรมไว้ถ้าหากฉัน ถ้าหากฉันแข็งแรงแล้วเนี่ย โปเกมอนของ โปเกมอนของฉันจะได้ อ่า เล่นงานพวกมันได้ อ่า แต่ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ จิโน่ โชว์ความกล้าหาญของนายหน่อยได้ไหม โอเคได้อ่ะ โอ้ย อืม โอเคมา แสดงว่าไอ้ชายชุดดำพวกนี้เคยแก๊งล็อกเก็ตนี่เองนะ เฮ้ย ใช่ เขาบอกว่า เนี่ย โดน โดนไอ้ลุงเคิร์ดตะโกนใส่ อ่า มาแล้ว โอ้ เพลงสนุกดีอ่ะ เพลงสู้แก๊งล็อกเก็ต ไหนดิมีสองตัวคือใครมั่งเอ่ย แรตต้า มาเลยหนูสีม่วง เลเวลเก้า เจอเม่นไฟเรา ควิลาวา พ่นไฟ เดี้ยง อ่า ไปแล้วหนึ่ง ตัวต่อไป แรตต้าอีกแล้ว โอเค ดู อุ๊ย กดผิด ผมไม่ ผมไม่ได้จะเปลี่ยนตัว Ember พ่นไฟ อุ๊ย มันเร็วกว่า มันมี Quick Attack เออ อู้ Critical Hit ด้วย ทำผมคริสมากอีกแล้วนะ เดี๋ยวมาเยี่ยม โอเค เรียบร้อยนะ ไปแล้วหนึ่ง อ้าย นี่ไม่ใช่วันของฉันจริงๆ อู้ ได้มาสามร้อยหกสิบ ไหนดูซิมีอะไรอีก นั่นมี โอ้ มีผมอย่างนี้แสดงว่า ไอ้นี่เป็นผู้หญิงนะเนี่ย ใช่ แก๊งล็อกเก็ตผู้หญิง หน้าตาคล้ายๆ มูซาชินะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ต่อไป ซูแบท อ่า แน่นอน เราอยู่ในถ้ำ เอ่อ ไม่ใช่ถ้ำดิ บ่อ บ่อยาดง และแน่นอนมันเอาดาราประจำถ้ำอย่างซูแบทออกมา เดี้ยง โอเค เรียนท่าละ Quick Attack โอ้ยเยี่ยมเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ลบ อ่า ลบ Tackle ออกเลย นี่เราได้ท่า เราได้ท่า Priority แล้วก็คือมันจะตีก่อนศัตรู ต่อไป Ekans โอ มีงู โอ้ งูตัวจิ๋ว ผมลอง Quick Attack ดู Speed ฟิว โอเค เครื่องหนึ่ง Poison Sting เอื้อ เข็มพิษ โอเค โชคดีที่ผมไม่ติดพิษ เพราะว่าผมคงหัวร้อนน่าดู ถ้าหากผมโดนเข็มนั่นจิ้มนิดเดียวแล้วผมติดพิษเลยอะทันที เรียบร้อย ไอ้เจ้าบ้า เออแน่นอน ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละเนาะไอ้ไอ้พวกเนี้ย โอ้ยา super potion ได้ ว้าว ผมลืมไปว่านี่ก็นับว่าเป็นถ้ำ อ้าวหวัดดีซูแบท นี่ไงดาราประจำถ้ำ เอ่อ มีทางไหนที่ผม Quick Attack แล้วมันไม่ตายไหมขอร้องอย่าตาย ผมอยากจับไปดูเล่น อย่าตาย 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 โอเค เลือดแดง โอ้ย Super Sonic โอเค ช่างมัน เพราะว่าผม ผมจะไม่โจมตีมันต่อ ผมจะจับแล้ว มาเลย ไอดาราประจำถ้ำ โปเกบอล go บุ้ม หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม หากดาราประจำถ้ำเป็นของฉันละ ซูแบทอ่าเนี่ย ชื่อมันก็บอกแบทนะฮะ มันเป็นค้างคาวที่ไม่มีลุงที่ไม่มีลูกตา ลองซิโอยาโด แหมพวกแกมากันเยอะจังเลยนะเนี่ย อะไรนะ คือมันตัดหางไอ้พวก Slowpoke เอ เค เอ ยาดงไปขาย แล้วมันไม่รู้ขายเท่าไหร่นะ ผมว่ามันไม่น่าขายได้เป็นแบบล้านดอลลาร์เหมือนกับไอไอคนที่เราเจอก่อนถึงเมือง Azalea Town อะ ได้ไหมนั่นแหละ ไอดูซิตัวต่อไปคือซูแบทผมอยากผมลองเอาตัวอื่นสู้ดูไหม อ่าไม่เป็นไรทุกตัวกากหมดเลย <laughs> ไอเออจริงๆผมอยากได้ให้ครบทุกธาตุอะหมายหมายหมายถึงว่าสามธาตุหลักอะไฟ น้ำพืชพืชผมไม่อยากใช้เบลสปาผมอยากใช้พืชของ gen ใหม่มั่ง ส่วนธาตุน้ำ เอาจริงนะผมไม่เคยใช้กิราโดสเลยผมอยากลองใช้กิราโดสดู ผมกวาดพวกนี้เรียบอะ นั่นแหละ เยี่ยมเลย ว่าไง A Slowpoke with its tail cut off เฮ้ยเดี๋ยว ยาดงตัวนี้โดนตัดหางแล้วเหรอ ฮะมันมีจดหมายด้วยอ่านดูไหมมีจดหมายอยู่ตรงหางยาดงเนี่ยนะ โว้โว้โว้เกิดอะไรขึ้น โอเคนะทุกคนกลับมาต่อตะกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีๆคอมผมก็แหลกนะโอเคมาเรามาอ่านจดหมายกันดีกว่านะตรงหางยาดงเนี่ยมามาดูกันดีกว่า จิโน่อ่านจดหมาย เอ่อ เป็นเด็กดีแล้วก็ดูแลบ้าน อ่า บ้านของคุณปู่แล้วก็ยาดงด้วย รักพ่อ เดี๋ยวพ่อ พ่อเราเขียนจดหมายให้เราดูแลบ้านของอ่าคุณปู่ คุณปู่เคิร์ดอะ กับ อ่ะ แกเอายาดงคืนมาได้แล้ว แกต้องการอะไร ถ้าหาก ถ้าหากนายมายุ่งกับงานของเรา อย่าหวังจะเจอปานี เออ <laughs> ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องปานีเรา เพราะเราไม่ปานีอยู่แล้ว เอาจริงนะ มีตัวเดียวคือ Koffing ไอ้ลูกบอลการ์ดพิษ ที่ ผมเคยโดน ที่ผมเคยถือตอนคอสเป็นร็อกซี่ แล้วก็มีคนแซวว่าโควิดสีม่วง <laughs> โอ้โอ้ไม่ตายด้วยว่ะ มันใช้ละ Tackle โอ้โห มันมี Tackle เฉยๆเหรอ อ่า ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อ่ะ พ่นไฟอ่ะ เดี้ยง โอเค เรียบร้อย อ่ะ ใช่ ทีม Rocket เคยแตกมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังทำหน้าที่ของเราต่อไป ใต้ดินเหรอ หมายถึงว่าแบบยังไง เหมือนแบบซุ่มทำอะไรเงี้ย ตอนนี้ ตอนนี้นายก็สนุกกับการดู ดูพวกเราสร้างปัญหาต่อไป อ้าว แล้วมันก็หายไปหมดเลย ว่าไง เยี่ยมมากเลยจิโน่ แก๊ง Rocket ได้หนีไปแล้ว หลังฉันก็ดีขึ้นเหมือนกันด้วย ออกจากที่นี่กันเถอะ ฟึบ อาเคผมกลับมาแล้ว อ่าน้องเขาได้ยาดงกลับมาแล้วนะ สวัสดีจิโน่ นาย นาย อ่า คุมสถานการณ์ได้ ได้เป็น ได้ดีเหมือนฮีโร่เลยในบ่อยาดงอันนั้นน่ะ ฉันชอบสไตล์นายมากเลย ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้ทำ อ่า บอลให้ ให้กับเทรนเนอร์อย่างนาย อันนี้คือสิ่งที่ฉันมี เท่าที่ฉันมี แต่เอาไปเถอะ อะไรอะ lure ball เอาไว้ทำอะไรวะ ฉัน ฉันทำลูกบอลโดยใช้ผลแอปริคอน เก็บมันมาจากต้นไม้แล้วก็เอามาให้ฉัน ฉันจะได้ทำลูกบอลออกมาให้ โอเค ได้จากผลแอปริคอน นั่นหมายความว่าไอ้แก๊ง Rocket โว้โว้โว้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว เอาละฮะทุกคนกลับมาต่อก็ตะกี้นี้ผมตัดสินใจนะ ไป restart คอมใหม่หมดเลยฮะ เพราะว่า อ่า ไม่รู้ดิเห็นคอมมัน lag อยู่เรื่อยๆ เสร็จปุ๊บพอผม restart ปุ๊บ พอกด restart ปุ๊บ โอ้โห มันขึ้นมาเลยนะ working on update นะ แสดงว่า โอ้โห คอมผมต้องมีอะไรอัปเดตก่อนนะ เอ่อ แล้วก็แวะโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตะกี้ เออ เดี๋ยวไม่ให้ดิผม ผมเอาโปเกมอนมาเก็บก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ เนี่ยจับมาแล้วหลายตัวแต่แทบไม่ได้ใช้สักตัวเลย ซูแบทเก็บไปผมไม่อยากใช้อ่ะ อ่า ไอ้นี่เก็บด้วย แล้วก็ไอ้พืชตัวนี้ผมเก็บไว้ก่อนเพราะมันมีท่าแฟลชไง เผื่อผมจะไปลุยถ้ำแล้วก็มา และฮิลกับคุณจอยหน่อย อ่า ขอฮิลแบบเร่งด่วนหน่อยฮะคุณจอย ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะก็เอาจริงนะทุกคนผมว่า อี พี นี้ผมยังไม่ลุยลงยิมดีกว่าเพราะว่าผมอยากได้โปเกมอนเพิ่มมาผมจะลองไปหาโปเกมอนดูไม่รู้นะจะหาแถวไหนเจอ และไอเนี้ยคือ the แบกเลยเลเวลสูงมากเลเวลยี่สิบเอ็ดอยู่ตัวเดียวนะอ่ะ ไหนลองดูซิอันนี้เคิร์ดเฮาส์อ่ะไปผมลองไปดู What เอ้า ซิลเวอร์ <laughs> บอกฉันหน่อยสิ จริงใช่ไหมเนี่ยที่ที่ที่แก๊งล็อกเก็ตกลับมาแล้วเนี่ยฮะนายชนะมันเหรอ หยุดโกหกสักทีเหอะ นายไม่ได้นายไม่ได้พูดเล่นเหรอได้งั้นมาดูกันดีกว่าว่านายเก่งขนาดไหนเอาละฮะทุกคน โอ้โหเดี๋ยว ผมกำลังจะไปหาโปเกมอนเลยอยู่ดีๆไอ้นี่นะไอ้ตูดหมึกหัวแดงนี่กลับมาอีกแล้วซิลเวอร์นะมาดิตัวแรกคืออะไร แกสลี่โอ้โหมันมันมีผีแล้วเหรอไหนดูซิผมเลเวลเท่าไหร่ ผมยี่สิบเอ็ดโอ้มันสิบสองอ่ะเผามันเลยจ้าฟู ตายไหมไม่ตายด้วยว่ะ เฮ้ยมันเลียเรา Critical Hit ด้วยโชคดีผมไม่ติดเอามาพึกอะไม่งั้นนี่จบเลยนะเนี่ย bye bye ฮะมันเป็นผีมันตายมาแล้วแล้วมันก็ตายซ้ำซากตัวต่อไปคือครอคอนอโอ้โหไอ้นี่มันแปลงร่างแล้วเหรอ เอาไงดีวะ ผมลองเอาตัวตัวธาตุพืชไปเลเวลห้าเจอไอ้เนี่ย มันเป็นจระเข้แล้วเลเวลสิบหกผม ผมเลเวลสูงกว่ามันห้าเวลอะแต่ผมจะไม่เสี่ยงนะผมไม่เร็วกว่ามันหรอกแต่ว่า Scratch โอมันควร จอดไหมโอ้โหผมจอดเลยไม่เป็นไร นะ ผมมีทางเดียวอะ Quick Attack อย่างเดียว บูม โอ้โห defense มันสูงขนาดไหน อู้เยี่ยมมันตีไม่โดนเอางี้ผมใช้เอ่อผมจะลด defense หรือลดความแม่นยำมันดีวะ Smoke Screen ให้มันตีให้มันมีโอกาสตีพลาดเยอะๆเพราะว่าเอาจริงไอเนี่ย defense แม่งสูงกว่าที่ผมคิดเยอะเลย เอ้ยผมลด defense มันแล้วมันยังตีผมโดน โอ้ damage เยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร Quick Attack ต่อไป โอ้เลือด defense มันสูงอ่ะอู Rage โอเคมันตีไม่โดนเยี่ยมเราเราลดความแม่นยำมันอะ work Water Gun อ้ามันพลาดอีกแล้วเยี่ยม ตีมันอีก Water Gun โอเคมันตีโดนแล้ว บอกแล้วเราจะมาล้างแค้นโอ้โห โอ้ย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 แหลกอีกแล้วเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว Water Gun โอเคมันพลาดอีกแล้ว ดูเหมือน restart คอมพิวเตอร์จะไม่ช่วยอ่ะ เยี่ยมนั่นแหละ นั่นแหละเราได้ล้างแค้นไอ้จระเข้น้ำตัวนั้นแล้ว ตัวสุดท้ายคือ ซูแบทอาดาราประจำถ้ำ แล้วเลเวลสิบสี่พ่นไฟเลยจ้าฟูม โอเคเกินครึ่ง อู้ติด burn มันติด burn อุ้ยมันกัด มันกัดเรา โอเค เลือดเราลดนิดเดียวเยี่ยม โอเค มันติด burn เผามันอีกที เรียบร้อย นี่ สำเร็จนะโอ้ ซิลเวอร์แพ้แล้วเรียบร้อย โปเกมอนไร้ประโยชน์ ฟังนะ นายชนะเพราะว่าโปเกมอนของฉันกากต่างหากเรา เหรอ <laughs> บอกเลย ฉันเกลียดพวกอ่อนแอว่ะ ฉันเกลียดพวกโปเกมอนอ่อนแอว่ะ เทรนเทรนเนอร์อ่อนแอ มัน มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มีผลคือคอมผมมัน lag อีกแล้วเนี่ย ฉันจะกำจัดพวกที่อ่อนแอ นั่นหมายถึงแก๊งล็อกเก็ตด้วย พวกเขาอะทำตัวแบบเออยิ่งเออยิ่งใหญ่พออยู่เป็นกลุ่ม แต่ว่า แต่ว่าพอ แต่ว่าพออยู่ตัวคนเดียวอะพวกมันไร้ประโยชน์หมดเลย ฉันเกลียดพวกมันหมดเลย โอ้โห <laughs> รู้แล้ว รู้แล้ว ไอ้ไอ้นี่คือเกลียดทุกอย่างที่อ่อนแอนะ แล้วก็ทุกคนนะขออภัยด้วยนะตะกี้ที่แบบว่า อ่า คอมมัน lag เอาจริงนะทุกคนผม ผมไม่เคย ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องคอม lag ระหว่างอัดคลิปจนกระทั่งวันเนี้ย นะ แล้วคือแบบโอ้โห ขออภัยด้วยนะทุกคนถ้า footage มัน lag ๆนิดนึง ไหนดูที่ตรงนี้คืออะไร Ilex Forest เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะ ทำไมมันมืดจังเลย เอางี้นะทุกคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับโปเกมอนคริสตัลใน อี พี นี้นะ เราได้ตะลุย อ่า บ่อยาดงนะ แล้วก็ อ่า ได้ช่วยอะไรนะกำจัดแก๊งร็อกเก็ตนะ ที่มา มาแบบยังไง มาขวางทางแบบเนี่ย ทั้งประตูลงยิมมั่ง ทั้งบ่อยาดงและที่สำคัญคือน่ากลัวที่ว่ามันตัดหางยาดงเนี่ยแหละ และเอาไปขายกันน่ะ นะ โอเค ผมจะเช็คอินอีกทีแล้วผมจะจบคลิปเลยนะครับ ก็ วันนี้ถือว่าสนุกดีนะ ยกเว้นอย่างเดียวเลยคือทำไมวันนี้ผมเจอปัญหาคอม lag ผิดปกติอะผม restart ก็แล้วอะไรนี่แล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆก็ lag ผมไม่เคยเจอปัญหานี้เลยนะทุกคนจนกระทั่งวันนี้โอเคก็ไม่เป็นไรฮะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะ กดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย